โล อืม โลหนึ่งสองโล โลโลโล ขอโอกาสครูบาอาจารย์คณะแม่ชีและญาติโยมเนาะ อ่าวันนี้ก็ เราวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนาะ ก็ได้ อ่าต้อนรับแม่ชีบวชใหม่อีกสองเนาะ อ่า อ่าซึ่ง มาจาก ลพบุรี แล้วก็มาจากกาญจนบุรีเนาะ อ่า หากใดที่มี กุลบุตรกุลธิดา นะ เข้ามาบวชมาศึกษานะ ศาสนาพวกเราก็จะ อ่า สืบทอด อ่าศาสนาพุทธเราได้ อีกหลายร้อยหลายพันปีเนาะอืม พระพุทธเจ้าพูดไว้ว่ามีห้ามบุคคลใดเป็นอยู่โดยชอบ โลกจะไม่ว่างจากพระอรหันต์นะ การเป็นอยู่โดยชอบคือการเป็นอยู่ด้วยการมีสตินะสติสติสติเนาะ อ่าทุกกิริยาบถมีสติอยู่เด่นอยู่เห็นอยู่รู้อยู่นั่นแหละคือการเป็นอยู่โดยชอบ นะ นะ ศาสนาพุทธ นะ อ่าเป็น ศาสนา อ่าที่เลิศที่ประเสริฐนะ ศาสนาพุทธ ไม่ใช่เทวนิยมเป็นอเทวนิยม พูดถึงเรื่องของคุณงามความดีของตน ฝึกตนนะสอนตนเตือนตนนะ นะ แก้ไขตนนั่นแหละเรียกว่านักปฏิบัติ นะ อย่าไปเที่ยวแก้ใครแก้ที่ใจตัวเองนะเนาะ เรามาบวช นะเรามาฝึกมาหัดมาขัดมาเกาตนเนาะ นะมาเตือนตนนะ นั่นแหละเรียกว่าเป็นนักปฏิบัติ ศาสนา นะ โดยพระธรรมคำสอนก็นำเอามาน้อมนำมาปฏิบัติเอาธรรมะเอาคำสอนของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าสอนอานาปานสติเราก็ฝึกอานาปานสตินะ นะ ส่วนพิธีกรรมเนาะก็เป็นเพียงรูปแบบ นะ นะ พิธีกรรมนะ กรรมตัวนี้คือการกระทำพิธีของการกระทำวิธีนะ นะ ศาสนา หลวงตาเคยย้ำไม่ใช่วัตถุนะ ศาสนา อ่า ไม่ใช่มีโบสถ์มีวัดมีวารามสร้างใหญ่โตนะ อาหรูหราสวยงามไม่ใช่นะไม่ใช่ศาสนา ศาสนาคือใจคนที่งดงามผู้ที่ฝึกตนมีศีลมีธรรมที่ครองใจ อ่าเลือกถึงเรียกว่าศาสนา พุทธศิลป์พุทธศิลป์ พุทธศิลป์เนี่ยศิลปะแห่งการดับทุกข์ อ่ะ อ่าไม่ใช่หินแกะสลักไม่ใช่ภาพวาดไม่ใช่อะไรนะเป็นพุทธศิลป์ของคนธรรมดาเป็นศิลปะของคนธรรมดาไม่ใช่พุทธศิลป์ ศิลปะแห่งการปฏิบัติศิลปะแห่งการดับทุกข์นั่นเรียกว่าพุทธเนาะศิลป์นะ เพราะฉะนั้น นะ นะ หลวงตาก็ขออนุโมทนาสาธุการกับ อ่า อ่าเพื่อนๆที่ได้ร่วมบุญนะคนละเล็กละน้อยนะ เพื่อสนับสนุน นะ หรือเพื่อบุญที่เขาเรียกกันว่าเพื่อบุญนะ นะ เพื่อยังนิสัยตนนะ ให้รู้จัก ให้ทานังแปลว่าให้ให้หรือความอนุเคราะห์ อ่า ให้อะไรก็เป็นทานทั้งนั้นแหละนะ พระพุทธเจ้าพระองค์ก็เป็นผู้บอกทางเป็นผู้ชี้ทางส่วนการเดินทางเราต้องเดินเองอะเนาะ เพราะฉะนั้นนะ วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ นะ เป็นวัดของพวกเราทุกคน เป็นวัดของชาวพุทธเรา เป็นที่สถานที่ที่เราจะมาใช้ประโยชน์ร่วมกัน เนาะ มาฝึกตนมาแก้ไขตนนะ หลวงตาก็ อ่าช่วงนี้ก็ กำลังเร่งเร่งทำกุฏิที่พักอาศัย เพื่อรองรับศรัทธาเนาะ จึงใช้ทุนมากมหาศาลเลยเนาะคิดว่ามากมหาศาลเลย นะ เฉพาะวัดเรานี่ก็โอ้โหนะ ทำไม่ทันทำกุฏิ เดือนหนึ่งยี่สิบกว่าหลังหลังละแสนห้าเนี่ย จะทำให้ครบสามร้อยห้าสิบหลังนะ คิดดูใช้เงินมหาศาลเหมือนกันเนาะ ทั้ง น้ำทั้งไฟทั้งอะไรเงี้ยเรากำลังปรับปรุงกำลังทำเนาะ เพื่อ ให้มีที่อยู่อาศัย <coughs> ตอนนี้ศาลาหอฉันเราก็ไม่พอแล้วไม่เพียงพอแล้ว เห็นไหม อ่าก็คงได้ต่ออ่าหมดหน้าฝนนี่คงได้ต่ออีกสัก สิบห้าเมตรนะเนาะ คงได้ต่อเพราะไปทำที่ใหม่ไม่ได้หรอก ไม่มีสถานที่เนาะ ก็คงได้ต่อต่อให้ยาวออกไปหน่อยอีกสักสิบห้าเมตร คงต้องใช้ทุน จำนวน มากเหมือนกันเนาะ เพราะฉะนั้นใครอยากร่วม ร่วม เป็นเจ้าภาพ ในการก่อสร้างในการ หาวัสดุก่อสร้างเป็นทุนก็เชิญได้ นะ ตามกำลังเนาะ วันนี้พวกเราก็ไม่ได้ออกบิณฑบาตเพราะฝนตกนะ อ่าได้ยินแม่ชีจันว่างดการบินว่างั้นวันนี้ <laughs> งดการบิน <laughs> บิณฑบาตนะ ไม่บิณฑบาตยังไงก็จะต้องกินอยู่ดีอะเนาะ ก็ ขออนุโมทนากับแม่ชีที่ตื่นเช้ามาเนาะ ทำกับข้าวปลาอาหารมาถวายตัวเองและถวายพระเนาะ นะ ก็ด้วยความ มีศรัทธาเนาะ ด้วยความ มีกำลังมุมานะ เพื่ออยากทำความดีเสียสละตนลุกแต่เช้ามาทำเนาะ ได้อาหารที่ อ่า อ่า พออยู่พอกินมาให้ พวกเราได้รับประทานพวกเราได้กินกันเนาะ วันนี้พระเจ้าพระสงฆ์ก็ไม่ได้ออกบิณฑบาตเพราะฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนเนี้ย ฮะ ฮะ ศาสนาพุทธเรา เป็นศาสนา ที่มีคำสอน อันประเสริฐอันเลิศเนี้ย ถ้าไม่มีผู้สืบทอดถ้าไม่มีผู้ปฏิบัติเนาะ ก็ถือว่า เป็นที่น่าเสียดายเนาะ เพราะฉะนั้นถ้ามีพระเจ้าพระสงฆ์ คุณบุตรคุณธิดา บวชเข้ามาฝึกมาหัดมาขัดมาเกลาตัวเอง ก็ถือว่าเป็นหน้าที่เป็นเรื่องที่น่าอนุโมทนานะอย่างยิ่งเนาะ ไม่ว่าหญิงชายเนาะบวชเข้ามา ก็ไม่ต่างกันหรอก นะ ไม่ว่าเพศหญิงเพศชายเพราะว่าธรรมะมันไม่มีเพศ อารมณ์ตัวเดียวกันกิเลสตัวเดียวกันฝึกอันเดียวกัน ย่อมมีผลเหมือนกันนะ แม่ชีก็ฝึกได้ผู้หญิงก็ฝึกได้บรรลุธรรมได้เข้าถึงธรรมได้เหมือนกันนะ อ่า อ๋อวันนี้ลองต่อมาจังหันแต่เช้าเนี่ย เมื่อวานก็ มี พันตำรวจเอกอะไรก็ไม่รู้ จากโรงพักทางวารินนะเนาะเขามากราบ เคยเป็นผู้กำกับช่องเม็กมันอยู่นะจะย้ายไปอยู่ที่ อะไรนะ ฮะทนาย ห้วยพยุงอ่า ห้วยพยุง นะ เอามากราบเมื่อวาน เอาเมียมาให้ดูด้วย ใช่เมียคนที่เท่าไหร่ไม่รู้ <laughs> มีกันเยอะๆกูก็ไม่สนละ <laughs> กูมีแม่ชีเยอะกูก็พอใจแล้วล่ะ <laughs> มีพระเยอะมีแม่ชีเยอะนะก็ถือว่าหลวงตาได้ทำหน้าที่ตัวเองอะเนาะ อ่าตอนบวชก็บวชคนเดียวเนาะนะ หลวงตาบวชคนเดียวนะมาจาก ร้อยเอ็ดก็มาคนเดียวเนาะ ก็คิดว่าอ่า อ่าตัวเองไปคนเดียวมาคนเดียวฝึกคนเดียวตายคนเดียวคิดว่าอย่างนั้นตอนแรก แต่พอมาถึงจุดนี้นะไม่ใช่คนเดียวแล้วล่ะ <laughs> หนีไม่พ้นกรรมมันศักดิ์สิทธิ์นี้คือการกระทำของตัวเองต้องยอมรับปฏิเสธอะไรไม่ได้เลยเนาะ อ่า สู้จริงๆคือการยอมรับ เห็นความจริงก็คือเห็นความไม่จริงนั่นแหละความไม่เที่ยง เนาะ นั่นแหละคือธรรมะ เนาะ อ่าสำหรับวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เป็นบุญทุกวันเป็นอย่างนี้ทุกวันประจำทุกวันเนาะ บุญบุญบุญนะไม่เลือกการไม่เลือกเวลานะ ไม่เลือกสถานะ ทำได้ทุกเวลาที่มีสติอยู่ระลึกถึงแต่คุณงามความดีระลึกถึงคุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ มี อ่า พระรัตนตรัยเนี่ยเนาะเป็นที่ครองใจ นะ นั่นแหละเรียกว่าบุญอันสูงสุดนึกถึงคุณของพระพุทธเจ้า พระธรรมพระสงฆ์เนาะ อย่าไปนึกถึงอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวนี้ ฮะ ฮะไม่ว่ากันเนาะจะจูงไก่มากราบก็ไม่ว่ากัน ฮะ จะนับถืออะไรไม่สำคัญหรอกทุกข์มันมีอยู่จริงๆอะนะ ทุกข์นั่นแหละคือธรรม บุคคลที่เห็นทุกข์คนนั้นเห็นธรรมคนไหนรู้ทุกข์คนนั้นก็รู้ธรรม รู้เหตุแห่งทุกข์นะ รวมรวมลงอะดับเหตุแห่งทุกข์ทุกอย่างก็ จบพรหมจรรย์หรืออยู่จบ สิ้นแห่งกรรมนะ ไม่ใช่เกิดมาใช้กรรมนะเกิดมาเพื่อพัฒนากรรมแล้วก็พ้นออกจากกรรมนะ นะ หลวงตาก็รู้สึกอะไรไอ้เปรี้ยวจัดยาอะไรให้กินไม่รู้ ยาอะไรเปรี้ยวยาเหงือกบวมมาเลย กินแล้วกินมื้อเช้าเนี่ยเอาไปสองเม็ดรู้สึกเบอเบออยู่ <laughs> ทนายเตือนแล้วนะว่าเออหลวงตาถ้ากินยาตัวนี้มันจะเบอเบอนะใช่ เบอเบอนะเนี่ย เบอร์ไหนก็ไม่รู้ <laughs> ขนาดฟันไม่มีเหงือกมันยังออกฤทธิ์ได้แผงฤทธิ์ได้นะ ปากกูมันเป็นยังไงก็ไม่รู้ทำกรรมมาเยอะ <laughs> ใช้งานมันเยอะ <laughs> ฮะ ตั้งใจรับพรนะ ยะถาวะริวหาปุราปาริปุเรนติสาคะรัง เอวเมวะอิโตดินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปปเมวะจมิจันตุสัพเบปุเรนตุสังกปา ยันโดบรโสยธามณิโชติละโสยธา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินาสตุมาเตภวะวันตรายโย สุขีรีคายุโกภวะอภิวานานาสี ริสะนิจังบุตาปจายิโนจตารโอธรรมา วัฏันติอายุวโนสุขัง พะลังสาธุ